TripCrafted การท่องเที่ยวที่ถูกสร้างขึ้นอย่างมีศิลปะ อี พี สี่ หมู่บ้านซีรูนา ประเทศเนปาล ณ ใจกลางของเทือกเขาหิมาลัยอันยิ่งใหญ่ มีหมู่บ้านลับที่ชื่อว่าซีรูนา ซ่อนตัวอยู่เหนือระดับน้ำทะเลกว่า สองพันห้าร้อย เมตร หมู่บ้านที่ไม่มีถนน ไม่มีสัญญาณมือถือ และแทบไม่มีนักท่องเที่ยวคนใดเคยไปถึง เราต้องเดินป่ากว่า สาม วัน ผ่านป่าลึกและข้ามแม่น้ำแข็ง เพื่อไปให้ถึงหมู่บ้านซีรูนา เป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายเลย แต่มันคุ้มค่า ที่นี่คือโลกอีกใบ ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่มีเครื่องจักร ไม่มีไฟฟ้า บ้านแต่ละหลังทำจากดินและไม้ไผ่ ห่มด้วยฟางแห้งเพื่อกันลมหนาว ผู้คนในซีรูนาใจดี และยังยึดถือวิถีดั้งเดิม ทุกเช้าจะมีเสียงระฆังจากวัดไม้เก่าแก่กลางหมู่บ้านดังขึ้น เพื่อเรียกให้ทุกคนร่วมพิธีบูชาธรรมชาติ นี่คือความงามที่ถูกซ่อนไว้จากสายตาผู้คนทั่วไป หมู่บ้านซีรูนาไม่ใช่เพียงสถานที่ แต่คือประสบการณ์ที่เปลี่ยนความเข้าใจในคำว่าเรียบง่ายไปตลอดกาล TripCrafted เราสร้างการเดินทางที่หลายคนอาจไม่มีวันได้ไป แต่คุณจะได้รู้สึกถึงมัน